ไม่น่าเชื่อ
อะไร
ไม่น่าเชื่อ
อะไรแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคลาสกวางให้เราเล่นโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ราคานี่ไม่ใช่ย่อมยาวแต่เป็นย่อยอมมากโอ้โห
โอ้โหอย่างแพงเลยนี่นะ
ไหนดูซิว่าราคาเติมเท่าไหร่โอ้โห399ได้แค่700เท่านั้นเองเหรอ
อย่างน้อยเลยน่าจะถูกกว่านี้นะ
เกมเถื่อนแท้ๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปเติมเลยทุกคนครับเดี๋ยวลองดูซิว่าการเล่นคลาสกวางในป่านั้นมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ
โอ้ยจะประกอบ
โอ้ย
เนี่ยโจมตีแบบนี้ฟันไม่มีขวานไม่มีอะไรเลยอ่ะทำยังไงเราตีต้นไม้ไงอ่ะ
ไอ้ของอ่ะฉันก็มีแต่ขวานแล้วก็ต้นอ่อนไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาต้นอ่อนปลูกก่อนหรือเปล่ามันแนวเล่นมันไม่ได้เหมือนกับในเกมจริงอะเนี่ยโอ้โหดูฟันทีเดียวตายเลยเว้ยกวางนี่คือโหดกว่าเลื่อยนะดูชัดตีต้นใหญ่นะ
ว้าย ว้าย
ไม่โหดสุดเลย
โอ้โหกลางคืนแล้ว
โอ้ยมืดแล้วอ่ะเนี่ยโอ้ยบุกไปช่วยเด็กเลยแม่เจ้ากอบนายอ่ะนายคนเดียวบุกไปเลยอ่ะ
ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยคัดกวางเนี่ย
เดี๋ยวเธอถ้าเกิดว่าฉันไปช่วยเด็กเด็กจะกลัวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะคิดว่าฉันเป็นกวางอีกตัวหนึ่งไงจะว่าไปมันมีกวางตัวที่อ๋อนี่ไงมีเหมือนกันว่ะกวางที่เหมือนฉันหวัดดีฮัลโหล
ตัวนี้อาจจะไม่ตีนายก็ได้นะเจ้ากบเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไง
หวัดดีเพื่อนนายตีฉันไหมจะเป็นกวางเหมือนนายค้านนายโคตรเพลงเลยว่ะและจะว่าไปทุกคนเอ้ยทำไมกวางมาตอนเช้า
มาอีกรอบแล้ว
เดี๋ยวนายไม่รู้วันรู้คืนแล้วไงเนี่ยเขาให้มาตอนคืนอย่างเดียวกวางแน่มาทำไมเอา
อันนี้ผิดคิวอะเนี่ยผิดคิวอะ
ไหนดูเด็กสิโอ้ยเด็กมันมีทางบอกเลยเดี๋ยวฉันลองไปดูนะพวกนาย
ไปด้วยไปด้วย
ขอไปด้วยดิ
ข้างหลังกวางโผล่
เดี๋ยวฉันปกป้องให้พวกนายไม่ไปก่อนอย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำเพื่อนฉัน
โอเคโอเคโอเค เด็กยืนแบบนี้เลย
อ้าวไม่ได้ติด timer
เด็กมาสู่บรรยากาศข้างนอกให้พวกนายช่วยเด็กไปเลยไหมช่วยไปเลยกวางมาแล้วเร็วๆหนีไป
มาเร็วเจ้าหนูไปด้วยกัน
เฮ้ยเจ้าหนูวิ่งตามด้วย
โอ้ ไม่ต้องใส่กระเป๋าเดี๋ยววิ่งตามเลยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะกวางก็ยังวิ่งไล่อยู่กวางตอนนี้ไม่ค่อยกลัวแดดแฮะดูจากรูปทรง
นี่ใครขายครีมกันแดดให้กวางเนี่ย
นั่นนี่นะไม่กลัวเลยเหรอเด้อระวังนะนายจะสลายไปนะเว้ยระวังนะ
เดี๋ยวก็น่าขมำหรอก
มีแค่ชั้นเดียวให้ครับแล้วส่วนใหญ่เป็นเตียง
เอ้าอย่างนั้นทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราเข้าที่หนาวโอ้ไม่หนาวด้วยเป็นกวางที่ไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยทุกคนกวางตัวนี้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เจ้ากบนี่หว่า
ระวังนะระวังนี่น้องปลาหมึกนะไปเลยกลับบ้านเราน้องไม่คิดจะกลัวพี่บ้างหรอพี่หน้าตาเป็นกวางแบบนี้แน่เหมือนกวางมันพยายามจะไล่ฉันเนี่ยเอาจริงแต่ว่าเราดันไปกวางด้วยกันมันเลยเหมือนเดินเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ตามติดชีวิตเจ้ากาบ
มันเป็นฝาแฝดกวางที่พลัดหลงในป่านะน่ารักจริงๆเฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะมีกลุ่มมาโจมตีเราอ่ะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
ไม่ต้องกลัวอะไรเด็กเรามีแบบเจ้านายอยู่อ่ะเจ้านายสุดยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่
เจ้านายกวาง
จะไปกลัวอะไรมีฉันอยู่ one shot one kill อย่างแน่นอนโอ้ยทำไมเด็กไปอยู่ในน้ำนะเอเลี่ยพามาหน่อยสิ
จะพาขึ้นไม่ได้อะเจ้ากบเด็กคนนี้อยากเล่นน้ำ
ไอ้นก
นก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 
จะทำอะไรเพื่อนฉันจะทำอะไรเพื่อนฉันเจ้านกแฮมาดิมาดิ
เฮ้ยจัดการมันที
ไอ้นกมาอีกแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในกองไฟเลย
ไหนลองเดินตามนกซีไปไหนอะเดินไปไหนวะไม่บินไปแหละอ้าวหายไปเลย
แล้วก็จะขอบอกอย่างหนึ่งนะพวกนายอย่าตีกบนะเว้ยกบอมตะนะ
อ๋อกบโหตอนแรกไม่เห็นไหนตี
เนี่ย
เนี่ย
อมตะไงวะ
No.
เออว่ะตีแล้วไม่เป็นไรเลยสุดยอดเลยกบในเกมนี้เก่งเธอชอบเกมนี้
เฮ้ยไอ้กบอมตะของจริง
คือในเกมจริงนี่กบมันอ่อนเกินนะเกมนี้ทำมาดีเนี่ยเราตระกูลช้างของจริง
โอ้ยพวกนายฉันเจอยานUFOด้วย
เฮ้ย
ฉันได้ปืนเอเลี่ยนมาแต่ว่าฉันสำรวจเข้าไปไม่ได้มันติดกำแพงใสอ่ะ
อ้าวตอนแรกบอกเราจะมีทหารมาบุกไม่ใช่แหละและไหนทหารมีแต่นกมาบุกเราอ่ะก่อนหน้านี้พวกนายด้านซ้ายพวกนายมีไหมวะข้างบนหลอดอาหารนะ teleport to stronghold คืออะไรอ่ะ
อ๋อมี
เฮ้ยฉันก็มีเหมือนกันนะ
โอ้เหมือนว่ามาบ้านตรงนี้บ้านเพชรว่ะแต่ว่าเข้าไม่ได้ว่ะฉันน่ะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
ว้ายโอ้ยนัดเดียวตายเลยเออยิง
โอ้ยเจ๋งจริงเจ๋งจริง
ว่าไงเจ้ากวางอย่ามาดักเพื่อนฉันนะเฟ้ยฉันเป็นยามเฝ้าเพื่อนฉันอยู่
โอเคโอเคนี่ข้างบนข้างบนข้างบนฉลาม
ว้าย มันซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้าระวังนะโอ้ยมีกอง
โอ้ยมีกองอยู่มีกองอยู่
โอเคเปิดเลยเปิดเลย
ฉันได้ขัตนา
ส่วนเด็กก็ช่วยได้2คนจริงๆช่วยได้3แต่อีกคนหนึ่งนั้นยังอยู่ในน้ำไม่มาเหมือนเดิม
เนี่ยกระโดดไปไหมเนี่ยดูทำให้ดูแล้วเนี่ย ขึ้นมาดิ
กระโดดตามพี่เอเลี่ยนหัวโตบอกสิโอ้ยเพิ่งได้มาเห็นขอบหิมะเป็นอย่างนี้นี่เองไงเหมือนจะสามารถตกลงไปได้เลยนะแต่เกมเขาไม่ให้เราเดินไปแล้ว
แก้ปัญหาการตกด้วยการไม่ให้ไปตั้งแต่แรกงั้นเหรอเนี่ย
<laughs> เด็กน้อยของเราเสียชีวิตแล้วเหรอ
ไม่ยอมขึ้นมาทีดีฉันเลยจัดการเลย
แก้แค้นให้เด็ก
ไม่เอาไม่เอาฉลาม
โอ้ย
เฮ้ยโดนบุกจากก่อน
มีคนบุกพวกนาย
เฮ้ย
โดนบุกอ่ะ
โอ้โหจะ99วันอยู่แล้วเพิ่งมาบุกเหรอพวกคนพวกนี้
ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาฮะ
เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ก็คง99วันแน่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะมี cutscene จบเป็นยังไงบ้างจะเหมือนกับเกมหลักเกมจริงหรือไม่หรือจะไม่มีเลยเดี๋ยวมาดูกันเอาล่ะวันที่100ก็คือจบเหมือนกัน
อ้าว
ตัดจบแบบนี้เลยอ่ะ
มีถามด้วยนะว่าจะกลับล็อบบี้หรือจะไปต่ออ่ะ
ถามจริงไม่มี cutscene แบบเท่ๆบ้างแหละอุตส่าห์เล่นยัน99วันเลยนะอะไรนี่
โอ้ ย
อย่างน้อยเห็น cutscene หน่อยก็ดีนะ
ถ้าเกิดว่ากดต่อใช่ไหมอ๋อก็คือเล่นต่อไปเรื่อยไม่มีอะไรโอเคทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน